วางมาวางมาเยอะเป็นคูใหญ่ นะครับจะเอาครึ่งหนึ่งหรือเอารอบนาก็ได้ ไอ้คูใหญ่เนี่ยทำอะไรครับ รถวิ่งเข้าวิ่งออกสองข้างทางปลูกต้นไม้ แล้วก็ทุกแปลงให้ทำอย่างนี้ให้ทำตะวันออกตะวันตก ในในนาเราก็จะมีน้ำ ใช่ไหมครับน้ำก็เลี้ยงปลาเลี้ยงอะไรได้ ปลูกพืชฤดูแล้งได้ แล้วก็มีความชุ่มชื้นและต้นไม้สองข้างทาง
อย่าให้มันหก เดี๋ยวหกจับดีๆ
ก็เอาจะเลือกไม้ผลไม้ผักยืนต้นไม้เศรษฐกิจ ไม้ดอกไม้หอมไม้อะไรก็ได้วาง แม้แต่เรื่องมะพร้าวอะไรก็ได้ เราก็รอบระยะต้นไม้ก็พืชสมุนไพร มันจะเป็นนาที่มีทุกอย่างไม่ใช่นาที่มีข้าวอย่างเดียว แล้วการทำแบบนี้ทำให้ผืนนาเนี่ยนะครับ มันเติบโต มันมีธรรมชาติมันมีความอุดมสมบูรณ์ของดินทั้งนั้น ถ้าเราทำนาเหมือนเดิมเนี่ยนาเราก็โล่งๆเหมือนเดิม มันไม่น่าอยู่ มันไม่น่าไป แต่พอเราทำอย่างนี้ปั๊บ เราอยากจะออกไปอยู่ในนา อากาศก็ดีอะไรก็ดี ช่างใหญ่ มาพอดีเลยมีแผงแสงอาทิตย์โอ้โห รับลูกกัน เปิดไฟแมลงลงให้ปลากิน อะไรกินธรรมชาติ ของอยู่ของกินมันก็มีหมดเลยทั้งข้าวทั้งกับข้าว ทั้งทุกอย่าง เกิดขึ้นในนา แล้วเราก็จะน่าอยู่ใช่ไหม
พยายาม
ทีวีก็รับ
พยายามทำอย่างนั้น
เพราะเรื่องไฟเนี่ยเรื่องใหญ่เลยนะเพราะผมเจอเอง ผมอยู่มืดๆมาเป็นสิบปีอะ เออสมัยนั้นก็พลังงานแสงอาทิตย์ก็ไม่รู้อยู่ที่ไหน
แพงมากครับถ้าติดแพง
เอาเครื่องคูโบต้ามาปั่นหน้าหนาวตอนตีสองต้องลุกมาดับทรมานเป็นบ้าเลย อะไรแบบนี้แต่พอเห็นแสงแสงเรานึกถึงสมัยนั้น ถ้ามี คือผมเนี่ยเป้าหมายคนที่เป็นชาวนา ต้องอยู่ที่นา คุณถึงจะเป็นชาวนาที่สมบูรณ์แบบ มีเวลาพักมีเวลาทำมีคือใช้ชีวิตให้มีความสุข นั้นสิ่งเหล่านี้ทำสองปีก็เปลี่ยนละ นั้นนา ต้องมีชีวิต มันก็จะน่าอยู่น่าแล้วสะดวกมากมีถนนเข้าออก แล้วก็ปลูกต้นไม้ ค่อยๆบำรุงดินไปอะไรไป เลี้ยงไก่เลี้ยงไส้เดือนเลี้ยงอะไรก็ว่าไป เรื่องอาหารเนี่ยจบเลย ก็ มันต้องถามว่าชาวนาขาดอะไรครับ มันถึงจะเติมความสมบูรณ์ลงไป ให้เป็นปรากฏการณ์ใหม่ของนายุคใหม่ ไม่งั้นมันก็จะเป็นนายุคเก่า ซึ่งมันไปแล้วมันไม่น่าอยู่อ่ะ มีแต่แดดกับลมเวิ้งว้าง แต่พอไปปั๊บไอ้นั่นก็ให้เก็บไอ้นี่มะม่วงอย่างนี้ใช่ไหมครับ ขนุนอย่างเงี้ย กล้วยมะละกงมะละกอ ที่ผมให้ทำคันนาสูงนะ หนึ่งน้ำไม่ท่วมแน่นอน สองคุณมีน้ำเพียงพอเลย คุณเอาแมคโครล้วงข้างเดียว สูงกว้างสักห้าเมตร คนมัก พูดว่าเสียดายนา เสียดายพื้นที่ทำนาอะไร ซึ่งไม่คุยกันให้ชัด แหมทำอย่างกับจะขยันเหลือเกิน <laughs> ไม่ปลูกมันจะงำนาโอเคเหตุผลเยอะหน้าถีบตกคันนา
เหตุผลของคน
ถ้ามันงำก็ตัด
เหตุผลของคนต้อง
มัน
ได้
ทำเอง
มันเลยเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้เลยโอ้โหยืนกระต่ายขาเดียวว่านาต้องไม่มีอะไรต้องเป็นพื้นที่เต็ม
กลัวอะไร เป็นเป็นนะ
นาต้องเป็น
ตอนนี้ ถ้าทำแบบเนี้ยคนทั่วโลกอิจฉาเลยเพราะมันไม่ได้ทำง่ายๆนะไอ้สภาพแวดล้อมของไทยเนี่ยมัน พร้อมเอื้อให้ทำตรงนี้ แล้วการทำนาของอีสานเนี่ยมันเป็นนาระบบน้ำฝนมันไม่ใช่ระบบชลประทานเหมือนภาคกลาง นั้นในภาคกลางนะมันก็จะมีน้ำมีฝุ่นมีปุ๋ยจากภาคเหนือไหลลงมา ตามแม่น้ำเจ้าพระยา มันก็จะมาเติมปุ๋ยให้นาภาคกลาง ตั้งแต่โบราณโบราณนั้นนาภาคกลางก็อุดมสมบูรณ์และตอนหลังมามีคลองสามารถให้น้ำได้ เปิดปิดได้อันนั้นก็เรียกนาระบบชลประทานซึ่งเขาดีกว่าเราเยอะได้เปรียบ เขาก็เลยต้องออกแบบทำอย่างนั้น เพราะมันจะมีหน้าน้ำหลากน้ำอะไร เข้ามาแล้วเขาก็มีคลองอยู่แล้ว แต่อีสานเนี่ยมันไม่มี นั้นคนทำนาทำนาอาศัยนาน้ำฝน นาน้ำฝนมันก็ต้องออกแบบแบบคนอีสาน ปล่อยให้ฝนไหลทิ้งไปแล้วก็มาบอกว่าแห้งแล้ง ไอ้โน่นไอ้นี่ก็ตัวเองไม่ไม่คิดทำอะไรซึ่งมันไม่ ยากเลยเพราะแมคโครก็ไม่กี่ตังค์เดี๋ยวนี้แมคโครมันเยอะมันแย่งกันทำงาน ไม่กี่ตังค์เลย ลวงวับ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  แล้วก็เตรียมกล้าไม้ให้ดี กล้าไม้ถ้าให้ดีจริงๆนะควรจะดูแลในแปลงสักปีหนึ่ง สูงสัก สองฟุต ลงพับปุ๊บเลย แทนที่จะไปปลูกเล็กๆแล้วมันดูแลยาก ก็ตรงนี้ก็สำคัญว่าเราควรจะเตรียมกล้าอย่างไรที่ลงแล้วไม่ตาย แล้วโตเร็วเพราะแข็งแรงพอ นั้นหลุมก็พอแมคโครขุดเสร็จก็หลุมก็ใส่เตรียมล่วงหน้าไว้ เอาขี้วัวทิ้งไว้เลย สักปีหนึ่งมันก็ไม่เค็มไม่อะไร แล้วก็เลือกดูว่าเราชอบกินอะไร ผมเนี่ยชอบกินทุเรียนมันปลูกทุเรียนไม่ได้ผมก็ปลูกขนุน ขนุนมันมียางผมขี้เกียจ แกะผมก็มาปลูกกล้วยเพราะมันฉีกปั๊บกินได้เลย ดีกว่ามะละกอมะละกอต้องมาปอก อะไรแบบนี้ มันก็มีเรื่องให้ทำ สนุกสนุก การที่ทำคิดทำโจทย์ใหม่เนี่ยมันทำให้เรามีความสุข มันท้าทายเราก็อยากเห็นภาพความสุขของชาวนา นี่เราเห็นแต่ภาพความทุกข์ของชาวนา เพราะชาวนาคิดแต่เรื่องทุกข์ คิดเรื่องอยากรวยมากๆอยากอะไรต่ออะไร มันก็ไม่ผิดหรอกครับแต่ว่ามันสามารถคิดพวกไอ้ทำแบบนี้มันก็ไม่ได้ รวยน้อยกว่าไอ้รวยมากนะแต่มันเป็นรวยที่ยั่งยืนใช่ไหม ต้นไม้ก็โตขึ้นทุกปีทุกปีแล้ว ผมว่านัก ทำเรื่องพันไม้ในประเทศไทยเก่ง โอ้กิ่งตรงกิ่งตอนอะไรต่ออะไรนะครับปลูกปีเดียวก็ออก ตามมุมผงมุมสวนก็ลง ไผ่ลงอะไรไว้บ้าง พวกไม้พวกนี้ก็ลงห่างๆไม้ที่ควรลงนาที่นาก็คืออากาเซียกับตะเคียนทอง ตอนนี้ตะเคียนเนี่ยเป็นที่สรุปของประเทศไทยแล้ว ว่ามันควรจะเป็นไม้เลือกเบอร์หนึ่งเบอร์สองในที่ลุ่มเนี่ยนะ เลยดี
ตะเคียนตะเคียนทองนี่ปลูกในลุ่มได้
มันชอบน้ำ ชอบขึ้นริมห้วยนี่ ไอ้ไอ้นี่คือฝืนนะ ฝืนมันมันไม่เหมาะกับเขาอะ แต่ว่ามันก็ยังขึ้นให้ขนาดนี้ แต่ถ้าเราปลูกที่นาเนี่ยมันจะโตสวยกว่านี้เยอะนะครับ
แล้วแล้วยางนาล่ะครับ
ยางนาก็ปลูกได้แต่ควรจะปลูกห่างๆเพราะยางนาเนี่ยใบมันอลังการมาก ตอนนี้คนก็มองว่าถ้าปลูกไม้ยืนต้นในนาเนี่ยมันใบมันจะมีร่มเงา พอดีเรามีเรื่องถ่าน biochar มา เราก็จะได้เอากิ่ง ค่อยสางให้มันโปร่งข้างบน ก็ได้ เป็นประโยชน์ด้วยซ้ำ ที่โคนต้นก็ปลูกเสาวรสพริกไทยดีปลีอะไรไป ตอนนี้เราก็จะภาคภูมิใจว่านาเรามีทุกอย่าง นะครับเข้าไป แล้วเราก็จะอยากอยู่นามันเป็นธรรมชาติอยู่สงบสงบ นะครับบั้นปลาย ก็มีเพื่อนผมอะอยู่เป็นคนกรุงเทพนะ ฟังแบบนี้ มันลาออกจากงานแล้วทำจริง แล้วเขาเป็นคนนักปลูกอ่ะในบ้านเขาจะมีไม้หอมทุกชนิด เข้าไปในตลบอบอวน โอ้โหแต่มันรกอ่ะเพราะว่าเขา ไม่แตะไม้มีแต่แทรก พระจันทร์ขึ้นมันก็นั่งตีขิมคนเดียว ชาวบ้านบอกเดี๋ยวก็ผีจะหลอกไอ้นี่ <laughs> เขาก็เก็บพันไม้เนี่ยเข้าไปในหมู่บ้านไปแจกพ่อนั้นพ่อนี้โอ้ยคนรักทั้งหมู่บ้าน แต่ว่า เขาเขาสงวนตัวคือเขาไม่อยากให้คนนอกไปรบกวน ใช้เวลาสงบเหมือนพระ ที่จริงโอ้โหถ้าเขาอนุญาตผมอยากพาพวกเราไปดูถึงหายากมากๆที่ที่คนกรุงสามารถเนรมิตได้ แล้วเขาเป็นคนทำเป็นอะเวลาทำบ้านทำอะไรก็เล็กๆน่าอยู่กระจุงกระจิง เลี้ยงปลาคาร์ฟตัวใหญ่มากแล้วรู้จักชื่อทุกตัว สามารถลูบหัวได้อะโอ้โห เขาเพิ่งส่งเมล็ด ผักหวานป่า เขาคิดหลายชั้นนะมีผักหวานป่าแต่ไม่เคยเก็บยอดกินเลย เพื่อจะเอาเมล็ดแจกคน มีสักกี่คนนะที่คิดแบบนี้ โอ้โหสุดยอด ก็นั่งตีขิมเดือนหงายเออ ก็ เพราะว่าเขาค้นพบตัวเอง มันจะเอาชีวิตไปวางไว้ตรงนั้น มันถึงจะเลิกดิ้นรนมันเลิกกระเสือกกระสน มันมีโชคอัพมันสงบสุขได้จริงคนเราก็ต้องการแค่นี้ การดิ้นรนความเครียดความอะไรนำมาให้เกิดโรค นั้นเรื่องสุขภาพต้องมาอันดับหนึ่ง ถ้าเราป่วยสักอย่างเดียวนะ จบทุกเรื่อง ต้องต้องคำนึงถึงเรื่องพวกนี้เรื่องอากาศอาหาร อารมณ์อนามัยอะไรพวกนี้ มีทุกอย่างแต่ป่วยอ่ะมีความหมายอะไรครับรวยล้นฟ้าแต่ไม่สบายอ่ะมานั่ง ก่ายหน้าผาก มาให้เลขาสั่งต้องไปโน่นประชุมโน่นประชุม ไอ้หมอนี่เลยหนีมาเงินเดือนตั้งหลายล้าน มันคิดได้ ฟังผมพูดอยู่ห้าหกปี กว่าจะล้างสมองได้ จบ